สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะมาชี้แจงเรื่อง เรอ เริ่มกันเลย
ไม่ขอโทษแล้วค่ะ ทุกครั้งที่เลอใส่ใครขอโทษหมดเลย แล้วก็อันนี้พี่สาว ไม่ใช่แปลว่าคนในครอบครัวหรือว่าสนิทแล้วจะไม่เกรงใจ แต่ขอโทษแล้ว
จากคลิปนี้ที่ลงออกไปทุกคนอาจจะเข้าใจว่า หนูบอก FC หรือเปล่า หรือว่าทำไมหนูทำนิสัยแบบนั้นทำไมหนูไม่น่ารัก อันนี้หนูจะบอกทุกคนเลยนะ เมื่อคืนคือหนูไลฟ์สด แล้วมันจะมีเม้นอวตารเม้นหนึ่งที่เจตนาไม่ดีเม้นกวนเม้นป่วนเข้ามาในไลฟ์ คำถามแรกที่ถามเลย ไปขอโทษพี่เจนนี่แล้วยัง ตอนนั้นหนูก็ไลฟ์ปกติเลย แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบ เราผิดเรื่องอะไรวะทำไมวะ เราต้องไปขอโทษเรื่องอะไรวะ เอ้ย เกิดอะไรขึ้น ตกใจ โมโหด้วย เพราะรู้สึกว่าแบบ คือถ้ามีอะไรอ่ะ หนูจะขอโทษพี่เจนแล้วแบบ มีอะไรเราจะเคลียร์กันอยู่แล้ว แล้วทำไมคือเรื่องเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น หนูก็โมโหไป สอง เขาคอมเมนต์มาว่า ที่ไปเลอใส่หน้าเขาอ่ะ ทุกคนหนูยอมรับนะ หนูเลอ หนูตดจริงนะ แต่ว่าหนูไม่เคยทำใส่หน้า ความหมายคนละอย่างกันแน่นอน ยังไงก็คือคนละอย่าง เลอใส่ ตดใส่ เลอใส่หน้า ตดใส่หน้า ความหมายคนละอย่างกันนะ หนูเลอ พี่เจนนั่งตรงนี้ หนูนั่งข้างๆ หรือหนูนั่งข้างหลัง หนูไม่เคยเลอใส่หน้าพี่เจน ซึ่งถ้าหนูทำแบบนั้น พี่เจนก็คงจะโกรธหนูหนักมาก และในส่วนของตรงนี้ทุกครั้งที่หนูตดหรือเลอในไลฟ์ หรืออยู่ในบ้าน หรือว่ายังไงนะ หนูขอโทษพี่เจนทุกครั้ง น้องขอโทษนะ เธอเมื่อกี้น้องเลอมามันในไลฟ์น้องขอโทษนะ เธอน้องขอโทษ หรือทุกครั้งที่ทำอะไรไม่น่ารักเสร็จ หนูจะบอกว่าหนูขอโทษ หนูขอโทษพี่เจน หนูขอโทษแน่นอน แล้วประเด็นคืออันเนี้ยมาบอกว่าหนูเลอใส่หน้า แล้วในคลิปเนี้ยหนูกำลังตอบกลับเม้นคนนั้น หนูไม่ได้ว่าทุกคนเลยนะ หนูไม่ได้ว่าทุกคนที่มาเตือนมาแนะนำหรืออะไรก็ตามแต่ เพราะทุกครั้งที่ทุกคนแนะนำตักเตือนหรือบอก หนูจะนำไปปรับใช้ทุกอย่างเลย แม้แต่การแต่งตัวขึ้นคอนเสิร์ต หนูก็ยัง <coughs> นำไปปรับใช้ นำไปทำตาม เพราะว่าหนูอยากเป็นคนที่ดีขึ้น อยากเป็นหนูในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น อยากให้ทุกคนเห็นหนูในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น ถ้าทุกคนมองว่าหนูทำกิริยาไม่น่ารัก ไม่ดี นิสัยไม่ดี หนูขอโทษ ส่วนเรื่องในบ้าน พี่เจน หรือคนไหนในไลฟ์หรือบอลหรือแม่ หรืออะไรก็ตามแต่ หนูขอโทษทุกครั้งเลย ที่หนูทำเลอตดหรืออะไรก็ตามแต่ หนูขอโทษแล้ว และหนูจะไม่พูดเยอะ หนูจะปรับและจะเปลี่ยน หนูจะ แล้วเนี่ยทุกคนบอกว่า คนที่น่ากลัวที่สุดคือคนที่อยู่ในจุดที่ใครเตือนอะไรก็ไม่ฟังแล้ว หนูฟังพี่เจนนะ หนูฟังคนในครอบครัวนะ แม้แต่คนในมิ้นท์น่ะหนูยังฟังเลย หนูฟังนะ หนูเถียง หนูยังไง หนูก็ฟัง และหนูอ่ะ ก่อนหน้านี้คือพยายามปรับแล้วแหละ แต่ถ้ามันถึงขั้นนี้แล้วอะถ้ามันถึงขั้นที่ดราม่ากันเรื่องเรอแล้วอะคือมันต้องเปลี่ยนแล้วแหละ และหนูก็จะเปลี่ยน ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ขอโทษ ขอโทษจริงๆเลย